กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมของ trailer ตัวใหม่ล่าสุดผมที่จะอัปเดตเข้ามาใน Battle Pass ซีซั่นที่ หก นี้ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเข้ามาก็มาดูกันเลย มาเริ่มกับเรื่องแรกเลยผมกับท่า execution อ่าหรือก็คือท่าปลิดชีพสังหารศัตรูในทันทีอ่าท่านี้มันจะปรากฏมาเมื่อเราเนี่ยอยู่ข้างหลังศัตรู ซึ่งในตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าจะปรากฏแค่ใน เอ็ม พี เท่านั้นผมใน บี อาร์ ยังไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า อันนี้ก็มี trailer ตัวใหม่ของของตัวท่า basic เริ่มต้นมาให้แล้วอ่าใครที่เล่นในเวอร์ชัน พี ซี มาก็รู้ว่าไอ้ท่าเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามลักษณะของตัวรูปแบบของตัวละครที่เพื่อนๆใช้ผมยิ่งเป็นตัวละครแบบหายากอ่า skin สวยๆมันก็จะยิ่งมีท่าเท่ๆมากขึ้นนั่นเองก็ถือว่าน่าสนใจเลย เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับสาย Assassin ทั้งหลายนะ ถัดมากับเรื่องที่ สองครับผมอ่าคราวนี้ก็เป็นข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมใน Battle Pass Season ที่ หก หลังจากในคลิปที่แล้วก็ดู trailer เปิดตัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แต่ในคลิปนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดแบบเจาะลึกนิดนึงอ่าสารภาพกับตัวละครต่างๆ ที่จะได้เป็นของรางวัลในซีซั่นนี้นะ โดยหลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของชื่อ skin ปืนนะผม แล้วก็ภาพรายละเอียดของตัวปืนแบบอ่ะชัดเจนมากขึ้นกว่าตอนแรกที่มันเป็นภาพเล็กๆกับผม แต่ก็เหมือนเดิมว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มี trailer ตัวเต็มของอ่าในส่วนของรายละเอียด gameplay การใช้งานของตัว Battle Pass นะก็รออีกไม่นานนะ วันสองวันก็น่าจะเตรียมมีแล้วนะ เพราะว่าซีซั่นใหม่เนี่ยน่าจะเข้าประมาณสักช่วงวันที่ ห้า วันที่ หก นี้นะของประเทศไทย แต่สำหรับโดย patch ใหม่ผมก็จะอัปเดตเข้ามาในคืนวันที่ สี่ นี้ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมก็คือ patch ไหนน่าจะมาใกล้แล้วอ่าแต่ว่าตัวเต็มของ Battle Pass เนี่ยยังไม่ถึงวันเปิด แต่ตัว patch อัปเดตเข้ามาเฉยๆนะ แล้วก็เรื่องถัดมาผมกับปืนใหม่สาย เอ อาร์ ประจำซีซั่นหน้าผมตัว grau ห้าจุดห้าหก โดยจุดเด่นของปืนนี้ผมมีอย่างหนึ่งที่เขาทำ trailer เพิ่มขึ้นมาก็คือตัวปืนจะมีของแต่งที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบของตัว sight dot ได้ ก็คือตัวลำกล้องของตัวปืน เวลาเราเปลี่ยนลำกล้องไปแต่ละอย่างผมก็สังเกตได้ว่าใน trailer นี้เขาก็จะบอกถึงลำกล้องแต่ละแบบก็จะให้ในส่วนของการมอง sight dot ที่แตกต่างกันออกไป เออ อันนี้ถือว่าลูกเล่นใหม่ที่ดูน่าสนใจมากๆ แล้วเราก็จะเห็นในส่วนของตัว stat ของตัวปืนในส่วนของลำกล้องนั่นเองนะ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นผมก็คือถ้าเกิดว่าเป็น skin ที่ระดับสูงกว่านั้นอย่างเช่น Legend หรือว่า Mythic Legacy เนี่ย sight dot ของมันนะผมจะเปลี่ยนไปหรือว่ามันจะมีการล็อก sight dot ให้เข้ากับ skin ของตัว Legend อ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน หรืออาจจะมีปุ่มเพิ่มเปลี่ยนเป็น sight dot แบบมาตรฐาน หรือว่าเป็น sight dot เฉพาะ skin ก็ได้นะ อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปในตอนอัปเดต patch นะ ถัดมาผมกับ trailer การอัปเดตในส่วนของโหมดใหม่ประจำ Battle Pass ซีซั่นที่ หก อย่างเป็นทางการก็มาไล่ดูกันทีละตัวนะ เริ่มกันกับโหมดแรกเลยผมกับโหมดใหม่ประจำโหมด เอ็ม พี กับโหมด สี่ วี เอส สี่ และก็ วี เอส สี่ อ่าใช่แล้วผมคราวนี้โหมดนี้จะมีถึง สาม ทีมด้วยกันที่ต้องแข่งกันในด่านที่เป็น Battle Royale ด่านนี้อ่าหลายคนก็น่าจะคุ้นๆนะผมก็คือเมืองโดมนั่นเอง เทคโนโลยี ก็จะเป็นการต่อสู้กันใครที่เหลือชนะเป็นคนสุดท้ายอ่าก็จะได้แต้มไปผมชนะเป็นรอบๆพอครบกำหนดก็จะเป็นฝ่ายชนะไปสำหรับคนที่เก็บแต้มได้ก่อน ในตัวด่านนะผมเพื่อนๆสามารถใช้ทรัพยากรต่างๆได้อย่างเช่นตัวพวกสลิงหรือว่าพวกเปิดกล่องอ่าก็จะมีการเก็บแต้มเพื่อแลกซื้ออุปกรณ์ต่างๆเอามาใช้งานด้วยรวมถึงสามารถใช้งานคลาสโหมดของ บี อาร์ ได้ด้วยนั่นเองอ่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในลูกเล่นที่ดูแปลกใหม่อ่าแล้วก็แหวกแนวดี โหมดถัดมาผมกับการอัปเดตโหมดกาวอเวอร์ชันใหม่ อันนี้ก็จะเพิ่มแผนที่ที่เป็นด่านเรือเข้ามาอ่าอันนี้เขาก็เลยบอกว่าแสดงให้เห็นจุดยึดที่เราต้องยึดเลยผม ก็จะมีเรือหลักอยู่ สาม จุด แล้วก็บริเวณที่เป็นตัวน่านน้ำอีก สอง จุด ในด่านนี้เราจะเห็นการใช้งานของตัวพาหนะมากขึ้นผมอย่างเช่นจำกัดเฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง อัน เรือ สอง แล้วก็เจ็ตสกีสะเทินน้ำสะเทินบกอีก สาม อัน ตัวเรือสามารถติดตั้งป้อมปืนในการยิงศัตรูได้ด้วย ว้าว ถือว่าดูน่าสนใจเลยนะ และทางฝั่งของโหมด arcade ผมก็มีอัปเดตเข้ามา สอง โหมดในซีซั่นนี้ผมกับโหมดแรก High Jump ครับผมก็คือทุกคนจะกระโดดสูงกันหมด และอย่างที่สองเนี่ยก็คือโหมด Operator Skill Bull Shark วิ่งกระแทกกันแบบรัวๆไม่หยุดยั้ง อัปเดตในส่วนของ perk ใหม่ประจำซีซั่นนะผมอ่ากับ perk ที่ป้องกันสถานะผิดปกติได้หนึ่งครั้งผมจากพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ โดยในคลิปเนี่ยก็คือปาระเบิดแฟลชใส่หน้าให้เห็นเลยผมก็คือป้องกันได้นะ แต่ว่าจะมี cooldown อยู่ที่ สามสิบ วิต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็ถัดมากับในเรื่องของ achievement ของแต่งใหม่ประจำซีซั่นนี้ผม ก็จะเป็นตัว Heart Sensor ของปืน Hades อันนี้พี่ลิงก็เคยทำคลิปไว้ในคลิปเก่าแล้วผมก็คือเป็นตัว Heart Sensor นี่แหละธรรมดาธรรมดาแต่ว่าติดมากับปืน Hades อยู่ข้างๆทางด้านซ้ายมือ แต่ต้องระมัดระวังด้วยว่ามันจะมีเรื่องของพลังงานการใช้ด้วยผมถ้าเกิดว่าใช้หมดเมื่อไหร่ก็คือไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะ ถัดมากับรายละเอียดปรับสมดุล buff และก็ nerf ของตัวปืนต่างๆภายใน Battle Pass Season ที่ หก โดยตอนนี้ผม patch note ภาษาไทยก็มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใครที่อยากดูรายละเอียดของตัว patch ภาษาไทยผมก็เข้ามาดูที่เพจหลักของเกม Call of Duty Mobile Thailand ได้เลยผม อันนี้เขาก็จะบอกรายละเอียดถึงการปรับแต่งคร่าวๆของการ บัพ เนิฟ ในคราวนี้นะ แล้วก็ถัดมากับด่านใหม่ประจำซีซั่นหน้าผมในโหมดของ เอ็ม พี ใน trailer เราจะเห็นมาแวบเดียวเท่านั้นผม แต่ตัวด่านนี้เนี่ยก็จะมีชื่อด่านว่า Seaside ด่านนี้ก็จะเป็นด่านพื้นที่ที่เป็นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ผมจะเป็นการต่อสู้ในเขตชนบทอ่าก็เรียกได้ว่าบรรยากาศด่านสวยมากอ่าแล้วก็ทางค่อนข้างที่จะวกวนนิดนึง จุดแอบค่อนข้างเยอะ ก็ต้องระวังด้วยผมสำหรับคนที่แบบเป็นพวกสายวิ่งเปรี้ยวทั้งหลายเนี่ยอาจอยู่ดีๆอาจจะโดนแบบพุ่งมาทางลัดใส่ข้างๆตัวได้แบบง่ายๆนะหรือว่าแอบซ่อนอยู่หลังกล่อง เดินผ่านแบบไม่รู้ตัวเขาก็มาแอบ execute เราใส่ข้างหลังก็ได้นะ ถัดมากับอีเวนต์อนิเมะตัวใหม่ล่าสุดของผมที่มาพร้อมกับเราสาวๆ Return อ่าใครที่ยังไม่ได้เก็บสาวๆ คนไหนก็เตรียมเก็บได้เลยแต่ในส่วนของอนิเมะใหม่ อันนี้พี่เลียมก็จะเทียบจากในส่วนของตัวเซิร์ฟจีนนะผมก็จะมีกรอบรูปโปรไฟล์อวตารแล้วก็ calling card ของตัวน้องรวมถึง skin ปืนของตัว เค เอส พี สี่สิบห้า ก็จะเป็นของเสริมเล็กๆน้อยๆสำหรับ skin อีเวนต์ตัวนี้นะอ่าโดยที่น่าสนใจผมเซิร์ฟจีน collab ที่ return กลับมาตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นของตัว Link Case ซึ่งถ้าเกิดว่าเซิร์ฟจีน return กลับมาโอกาสที่เซิร์ฟไทยจะกลับมาก็ค่อนข้างสูงเลยอ่าเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นกันนะผมใน patch หน้า season หกว่าจะกลับมาหรือเปล่า แต่อันนี้อย่าเพิ่งไปฟันธงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นของเซิร์ฟจีนนะผม และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลสุดท้ายแล้วของตัว trailer ใหม่ทั้งหมดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ หก ที่เราจะได้เห็นไอเทมใหม่ๆ ของใหม่ๆ รวมถึงอีเวนต์ต่างๆที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ และก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับอีเวนต์ตัวใหม่ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ